เอามือเข้าจมูกมันก็มีเลือดออกมา
อืม
คือมันไม่ออกมาแต่มัน ขี้มูกทุกอันที่ผมมีมันเป็นเลือด
อืมอ่านต่อดิ
งั้นก็ หมดแล้วมั้ง
ออกเรื่องอะไรมั่งอ่านครบยัง
มี ชีวิตและครอบครัวเมื่อกี้ที่อ่าน ไม่เมื่อกี้อ่านอันนั้น ชีวิตกับครอบครัวอ่านเป็นแรกๆเลย
อืม
เป็นครอบครัวเพื่อน
อ่านดังๆแม่จะฟังด้วย
เพื่อนกับครอบครัว ยา คืออะไร ความปลอดภัยในชีวิต อันนั้นเป็นบทที่อ่านโอเค
เอาอ่านดังๆแม่จะฟังด้วย
ฟุตบอล มีครอบครัว เดี่ยว
เดี่ยว
เดี่ยวก็เป็น
ซิงเกิล
ซิงเกิล ครอบครัวที่มี4คนประมาณ2ผู้ปกครอง และ1-2เด็ก ครอบครัว รัว ครอบครัว ขยาย
อืม ก็จะมีใครด้วยปู่ย่าตายายใช่ไหม
ใช่ ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว
เดี่ยวหรือเปล่า
เดี่ยวใช่ เดี่ยว
อืมว่าไงต่อ
<laughs> ครอบครัว ข้ามรุ่น
ข้ามรุ่นลูก
ข้ามรุ่น
จะข้ามไปไหนล่ะอ่ะต่อ เอาอ่านสักทีดิไม่เห็นอ่านสักที
การพูดคุยร่วมกัน การช่วย
ข้ามรุ่น ไอ้ข้ามรุ่นกับข้ามลุ้นเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ตอนบ่ายนะไม่ใช่เหรออ้วน
อืม
ฮะ ข้ามรุ่นกับข้ามลุ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ยังอ่านไม่ถูกอีกเหรอเนี่ย เอาต่อเลยเร็ว เร็วอ้วนพัฒนาหน่อย อ่านกี่รอบก็ข้ามลุ้นอยู่นั่นน่ะ
พัฒนา ไม่บอกว่าพัฒนา
พัฒนา
แบบฝึกหัดหมดเลย
จะเปิดอีกนานไหมเนี่ย เจอยังจะแรนดอมลงอ่านตรงไหนได้บ้าง
เพื่อนใหม่หนึ่งคนที่เราเลือก
อืม
สนิทสนม
ดังๆอ่านดีๆ
คุ้นเคยด้วย
อ่านดีๆก็ไม่ถูกแล้วอีไปอ่านเรื่องเนี้ย
อาจจะมีอายุ เท่ากับ เรา
เท่ากันหรือเปล่าเท่ากับเท่ากับเหรอ
เท่ากับ
อืม
เรา หรือใกล้เคียงกัน และเป็นเพศเดียวกัน หรือ ต่างเพศกัน
อ่านธรรมดาก็เอาตัวไม่รอดแล้วนะอ้วน
ไม่ทาง เดียว
เอาเร็วเข้า
มีความรักและความหวัง ไม่ ชักชวน
มีความรักและความหวังดีหรือเปล่าลูก
กัน หวังดี
ความหวังเฉยๆเหรอ
ความหวังดี
จะไปหวังอะไรกับเขาอ่ะ
ไม่ชักชวนกันทำ ในสิ่งที่ผิด มีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน พูดจาสุภาพมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม
วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน
สัมพันธภาพหรือเปล่า สัมพันธภาพเป็นยังไงอะ
สัมพันธภาพ
สัมพันธภาพ relationship
กับเพื่อน พูดจาไพเราะไม่เล่นรุนแรงมีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม
ให้ความช่วยเหลือ รู้จักการให้อภัยผู้อื่น
อืม อันนี้คืออะไรคุณลักษณะของใคร เพื่อนที่ดี
เพื่อนที่ดี
อ๋อ มีไหมมัดมีไหม
มี
ใครใครคือเพื่อนที่ดี
โอ้ยเหมือนเดิมอ่ะแม่ไม่จำหรอ
ใครมีเพื่อนที่ดีเพื่อนมัดมีใครมั่ง
แม่ไม่จำอ่ะ ลิศก็เป็นเหมือนเดิม
อ๋อมีคนเดียวฮาริสคนเดียวเลย
ไม่มีคนอื่นแต่ไม่ชัวร์ จริงเปล่าว่าจะ
อืม พูดใหม่สิแม่ไม่จำอะไรแม่จำไม่ได้ต้องพูดใหม่
แม่จำไม่ได้
ไม่ใช่แม่ไม่จำหรอก เสร็จแล้วเหรอไม่เห็นอ่านอะไรเลย
เสร็จแล้ว
ไม่เห็นอ่านอะไรเลย
คือมีความสำคัญมากเพราะเราไม่อาจจะรู้ อยู่คนเดียวได้ เราจึงต้องมีเพื่อนและต้องรู้จัก คบเพื่อนที่ดี
<laughs> ว่าแล้วรู้ตัว
<laughs>
มันอ่านเพี้ยนๆเนี่ย เอาแล้วอ่านอ่าน
เพิ่งรู้ว่า มีความรักและความ
ไปเร็วๆจะได้ไปนอนที่ตัวเองสักทีมาแย่งที่นอนแม่นั่นแหละ
<laughs> มีความรักและความ
เร็วอ้วนได้ไปอาบน้ำนอนจะ3 ทุ่มแล้วนะ
ว้าว ไม่ชักชวนกันแต่ทำในสิ่งที่ มีน้ำใจ พูดจา
ตั้งใจอ่านดีๆอย่าเล่น
มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ่านหนังสือให้แม่ฟังดิ แม่อ่านหนังสือไม่ออก แม่ไม่ได้ไปโรงเรียน
มี <laughs> เราไม่ได้พูดอะไรอ่ะมีความรัก และความหวังดีต่อกัน อย่างจริง จริง
จริงใจหรือเปล่า
จริงใจ
อ่านดีๆดิอ้วน
ไม่
อ้วนอ่านดีๆ
โกหก ไม่ออกลวง ซึ่งกันและกัน
สระผมด้วยนะวันเนี้ย เหงื่อออกเยอะร้อน
ไม่ซัก
เมื่อเช้าสระวะลูก
ไม่ไม่
งั้นเย็นนี้สระนะสระแล้วก็เช็ดผมไม่แห้ง
ไม่ชักชวนกันโอเค
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
ใช่
อืม
<laughs> เข้าใจ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เดี๋ยวเข้าอ่านสุขศึกษามาเป็นชั่วโมงมั้งเนี่ย
ไม่
top แน่ได้คะแนนแบบ top แน่ๆ
สิ่งที่ไม่เหมาะสม ชวนกัน This is not her pen. This is my pen. This is not my camera. This is his camera. Okay.
อ่านแค่นี้เหรอ2 นาทีเสร็จเหรอภาษาอังกฤษ
ก่อนผมหาหน้า
จะสอบพรุ่งนี้แล้วนะอ้วน
<laughs> This is a bakery. This is a bookstore. This is a toy store. This is a restaurant. This is a bookstore.
สำเนียงไม่ได้
This is a bookstore.
นี่มันลูกครึ่งกันเลยเนี่ย <laughs> ของแท้เลยเนี่ย มันใช่เหรอลูก
<laughs>
เอา accent มาดิ
This is a toy store. This is a bookstore. This is a restaurant. This is a bakery. ได้ยัง
ไม่รู้สิ
Did you bring your flashlight? Yes, I did. Yes, I did.
แต่ดูอะไรอ่ะ
เราจะรู้ไหมเราต้องรู้ทุกเรื่องของเขาหรือไง ฮะ เขานอนอยู่ในห้องเขาจะยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ เออเจอนะเนี่ยรู้จักเจอไหม อ่ะต่อเร็วๆ
แค่อยากรู้อ่ะ
No สิ
รู้ก็ไม่ได้ใครโนสิ
ใครล่ะเพิ่งถามเมื่อกี้อะว่าดาด้าดูอะไรอะก็คนนั้นแหละโนสิ
คนนั้นแม่บอกว่าดาดาเปล่า
อ่ะต่อแล้ว
Ulula. Is a kangaroo fast? Yes, it is. Is a koala fast? No, it's not. A koala is super slow. You see a wombat yesterday? No, I didn't. But I saw a koala. I'm gonna take a picture. Can I use your camera? Sure, go ahead.
เขินนะลูก
Bye.
หึเขินเหรอ
<laughs>
เขินทำไมอ่ะ ที่เวลาด่าคนอื่นในเกมเนี่ยโห น้ำไหลไฟดับ
โกรธไงอ่ะไม่รู้
โกรธแล้วก็ด่าเขาแบบ เป็นฟืนเป็นไฟเลยนะ
<laughs> อย่าพูดไป
อ่ะต่อ ออกสอบเรื่องอะไรมั่ง วิชาภาษาอังกฤษ
This is a ruler. This is a stapler. This is an eraser. This is a pencil.
ทำดีๆลูกอย่าทะลึ่ง
This koala is slow. This emu is fast. Emu war. This crocodile is big. This hamster is small. This emu is
แฮมสเตอร์เหรอ
<laughs> small.
ฟังไม่ทัน
Hamster is small. This emu is slow. This wombat is cute.
แม่ เป็นไง
This turtle is
แม่คิ้วไหม
fast.
หืม
<laughs>
อ้าวขำ
ไม่รู้
แม่เป็นไง
ถ้าผมบอกว่า no แม่ก็จะโกรธ
แม่จะโกรธทำไม
ไม่รู้ เฮ้ย
แม่จะไปโกรธทำไมไม่มีหรอก
<laughs> แม่ก็เสียใจสิ
ไม่มี ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นเนี่ย แม่สวยไหมมัด แม่สวยไหม <laughs> สบตาหน่อย แม่สวยไหม สวยไหมลูก <laughs> แม่น่ารักว่ะ <laughs> ไอ้อ้วนนี่มันวอนจะตายซะแล้วนะ <laughs> <laughs> อ้วน ตายซะเถอะ <laughs> แม่เป็นไง แม่เป็นไง แม่ขาวไหม
ขาวขาว
ขาวเหรอ
ขาวอยู่
อะไรคือขาวอยู่ อ้าว อยู่เฉยๆ แม่น่ารักไหม ฮะ แม่น่ารักไหมอ้วน แม่กับจิงโจ้อะไรน่ารักกว่ากัน
แม่
<laughs> ก็ยังดีวะ <laughs> น่ารักกว่าจิงโจ้
There is, there are signs, verb to be, singular and plural,
Singular
countable and uncountable.
Countable uncountable น้ำนับเป็นน้ำนับได้ไหมลูก
ไม่
น้ำเป็นนามนับได้ไหม
น้ำเป็นอะไรนะ
นับได้ไหม
ไม่
นับไม่ได้ ถ้าน้ำอยู่ในขวดนับได้ไหม
นับได้
ไปไหนอะเสร็จแล้วเหรอ อ่านไว้แท้ละ10 นาทีเองไหมเราอ้วนจะสอบพรุ่งนี้